สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องขวัญหวานแฟมิลี่นะครับเนาะ วันนี้สวนขวัญหวานก็จะขอนอกใจเจ้าโคโลคาเซียนิดนึงนะครับเนาะ จะพาเพื่อนๆไปดูเจ้าบอน ชายชลนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ของเราเนี่ยเก็บสะสมไว้หลายต้นมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็แม่สวยๆทั้งนั้นนะฮะที่เราเก็บไว้เนาะเดี๋ยวผมจะมาผ่าสองแม่นี้นะฮะเพื่อนๆ บอนชายชลเนี่ย ต้นที่ดีเนี่ย ควรจะมีอายุนะครับ ขั้นต่ำๆก็คือ 6 เดือนนะครับเพื่อนๆ พอเราผ่าเสร็จ พักน้องเขาไว้อีก 2-3 เดือนถึงจะผ่าใหม่ได้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยว ผมจะผ่าเจ้าสองต้นนี้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะเดี๋ยวจะผ่าเจ้าสองต้นนี้นะครับเนาะ จะผ่าเขาเรียกว่าผ่าเอาหัวมัน มาเขาเรียกว่าเพิ่มจำนวนแล้วกันเพิ่มจำนวนลูกของเขานะฮะ นี่ครับตอนแรกก็เดี๋ยวเอาไม้ค้ำอันนี้ออกก่อน เพื่อนๆแม่พันธุ์เนี่ยผมจะคัดแบบ ต้น สวยๆนะฮะอย่างต้นนี้นะฮะ ดูนะครับ ความสวยของเขายิ่งไม้ที่มี เขาเรียกว่าป้ายแดงเยอะๆเนี่ย เขาจะโตช้าโตยากนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบแบบผมนี่ก็ต้อง ทำใจเอาครับถ้าอยากได้เขาเรียกว่า ให้ลูกไวอะไรไวเนี่ยก็คือต้องเลือกตัวที่ป้ายไม่เยอะครับป้ายไม่เยอะแต่ความสวยของเขาก็จะไม่เท่านะครับไม่เท่าเจ้าพวกนี้นะเพื่อนๆนะเจ้าพวกนี้แบบผมจะเลือกแบบด่างลงก้านด้วยนะครับด่างลงก้านด่างฮาร์ป นี่ฮะด่างฮาร์ป แล้วก็ด่างแบบ ด่างเปิดหูนะครับ ด่างเปิด นี่ฮะอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะไปชมขั้นตอนกันเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ คว่ำเลยฮะ ดินเก่าผมจะใช้ดินปลูกดินเก่านะครับเอาเวลาเอาไปปลูกเขา มาดูกันว่าแม่นี้นี่ หัวจะใหญ่ขนาดไหน เจ้าต้นนี้มีอายุประมาณ1 ปีนะครับผมผ่าไปแล้ว1 รอบนะครับเพื่อนๆผมผ่าไปแล้ว1 รอบนะมีอายุ1 ปี เดี๋ยวจะดูกันครับว่า หัวเขาจะใหญ่สมบูรณ์มากน้อยเพียงแค่ไหนนะฮะเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ เห็นหัวแล้วนะ เห็นหัวแล้วครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเอาออกแค่นี้พอเดี๋ยวจะต้องฉีดน้ำครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องฉีดน้ำนะเดี๋ยว รากเขาช้ำครับ อีกหนึ่งต้นฮะ ต้นนี้รู้สึกว่า จะช้ากว่านะฮะจะช้ากว่าก็ไม่เป็นไรครับลองดูว่าเขาจะมีหัวเยอะขนาดไหน ครับ ต้นนี้ความสวยยังเทียบต้นนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาตผ่าแยกแล้วกันเพราะว่า ต้องแยกคัดสวยๆไว้นะ ดูจำนวนใบของเขาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบ กับอีกหนึ่งหลอดครับเพื่อนๆ เหมือนเดิมครับ ความไปเลย อู้นี่รากเยอะสมบูรณ์มากเลย ต้นนี้นี่หัวนี่ อายุเขาน้อยกว่าต้นนี้นะครับ อายุต้นนี้น้อยกว่าต้นนี้นะครับแต่ว่าหัวใหญ่กว่า เพราะเขาเขียวมากกว่าครับ นะเพราะเขาเขียวมากกว่านะเพื่อนๆนะ ผมจึงจำเป็นต้องแยกนะเพื่อนๆนะ ผมจะคัดแม่ไว้ด้วยนะเพื่อนๆแม่นี้เนี่ย ที่ผมผ่าตอนนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่เพื่อนๆอีกเพื่อนๆเขาอยู่ประมาณสัก 4-5 ต้นได้เกือบ200นะครับหมดเกลี้ยงเลยครับหมดเกลี้ยงตอนขายดีๆนี่หมดเกลี้ยงเลยครับ ภายในระยะเวลา ไม่ถึงไม่ข้ามวันเพื่อนๆนะ นี่ครับดูหัวเขาดูครับ นี่หัวเขานะฮะ นี่ฮะ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างก่อนนะเพื่อนๆ ล้างเลยครับเพื่อนๆ อย่าเพื่อนๆเวลาล้างเนี่ยเพื่อนๆ อย่าไปหงายเขาขึ้นนะครับนะ มันไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวใบเขาจะหักได้คว่ำลงเวลาผ่าอะไรก็ช่างนะฮะคว่ำเขาลง ต้นนี้ให้ หัวก็ไม่เร็วครับไม่เร็ว นะฮะ นี่ครับ อันนี้นี่เขาเรียกเขี้ยวนะเพื่อนๆนี่เขาเรียกเขี้ยวอันนี้เป็นหัวเดี๋ยวไปผ่าเดี๋ยวได้กี่ชิ้นเดี๋ยวมานับกัน ครับ ต้นหนึ่ง ชึบ โอ้ต้นนี้นี่หัวใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆนะ ใหญ่มากครับ มา น้ำก่อนสองสาม อ่ะล้างเสร็จก็จะได้แบบนี้นะเพื่อนๆจะเห็นหัวเขาโผล่ออกมานะ ขั้นตอนนี้เนี่ยต้องรีบทำนะครับผมจะรีบผ่าเขาผ่าหัวออกจากจอมเขานะครับผ่าหัวออกจากจอมเพื่อ จะดูขนาดความโตของเจ้าไอหัวชายชนต้นสองต้นนี้นะครับอันเนี้ยต้นอายุน้อยกว่าแต่เขาจะเขียวเยอะกว่าเพื่อนๆสังเกตดูหัวเขาความโต นี่ครับเทียบกับนิ้วโป้งมือผม ต่างกันนะครับต่างกันเยอะแล้วเขี้ยวนี้ออกเยอะนะครับ เขี้ยวออกเยอะแต่ต้นนี้จะเล็กกว่าอายุเขาเยอะกว่าแล้วแต่เล็กกว่านะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต ผ่าก่อนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะผ่าติดจอมนะเพื่อนๆผมจะไม่เอาใบเขาออกนะ เอาขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆแพ้เนี่ยควรใช้ถุงมือนะฮะแต่ผมไม่เป็นไรนะเพื่อนๆมือผมด้านแล้ว <laughs> ครับผมจะเหลือจอมไว้อย่างนี้นะเพื่อนๆนะ นะครับ จะได้หัวเขาออกมา ต้นหนึ่ง ก็จะมีใบหักใบหลุดมั่งก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะเขาจะทิ้งใบอยู่แล้ว ตอนนี้หัวเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับหัวต้นนี้ ผมขออนุญาตเอาไปปลูกต่อก่อนนะครับเพื่อนๆนะ โดยใช้ดินเก่าเขานะครับดินเก่าเขานะฮะดิน ไม่พอก็จะเพิ่มไปครับดินนี้เราก็จะเพิ่ม เสร็จแล้วผมก็จะใช้ดินเก่านั้นเพื่อนแล้วก็จัดฟอร์มให้เขาสวยๆนะ แล้วก็จะเอานำไปเข้าตู้อบครับ ชึบชึบชึบ เสร็จแล้วนะฮะเพื่อน เดี๋ยวก็ได้สองหัวนี่นะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปเข้าตู้อบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยนะว่าน้องเขามีการช้ำใบอะไรประมาณไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ตู้อบก่อน ได้สองหัวนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปล้างก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการผ่านะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนพวกนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆใส่ถุงมือนะครับแต่ผมไม่เป็นไรนะฮะมือผมด้านแล้ว มือ <laughs> ผมด้านนะฮะ ผ่าทีละหัวนะครับอันนี้คือแบบเจ้าตัวที่ เขา แดงชัดกว่านะฮะแดงลงก้านนะไอตัวนี้ก็แดงสวยเหมือนกันครับแต่จะสวยสู้ตัวนี้ไม่ได้ ขออนุญาตไปผ่าแป๊บนึงครับ ขออนุญาตผ่าไอ้เจ้าตัวที่ แดงสวยก่อนนะเพื่อนๆนะ ผ่าเนี่ยเพื่อนๆความโตเนี่ยก็ ไม่ต้องใหญ่มากนะเพื่อนๆเล็กๆก็ขึ้นนะฮะผมนี่ประมาณสัก กี่เซนดีล่ะเพื่อนๆ ประมาณสักเดี๋ยวผมผ่าให้ดูแล้วกัน ประมาณนี้เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยครับกำลังดีนะเพื่อนๆนะ เนี่ยแค่นี้ครับประมาณกี่เซนละ5 เซนก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ ครับชิ้นที่2มานับดูนะฮะได้กี่ชิ้นครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 17 18 9 20 21 22 23 24 5 6 7 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 ชิ้นนะฮะประมาณ55ชิ้นนะเพื่อน ก็จะมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ปนๆกันไปนะเพื่อนนะ ขออนุญาตขั้นตอนต่อไปก็ไปล้างกันเลยฮะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานนะเพื่อน
ปิดเหรอ
ปิดไม่ได้กดน้ำ ครับผมจะเอาไปมาฆ่าเชื้อราก่อนนะครับเพื่อนๆฆ่าเชื้อราเสร็จแล้วผมจะเอาค่อยเอาไปตากนะเพื่อนๆนะ ผมจะผ่าชิ้นใหญ่นะเพื่อนผมไม่เสียดายนะครับ โอกาสงอกมันก็จะเยอะกว่านะเพื่อนๆ โอกาสงอกพองอกปั๊บ มันอาจจะมีแถมต้น2ต้น3มาก็ได้ครับ ยิ่งผ่าเล็กเราเล็กยิ่งเราผ่าเล็กเนี่ย อาจจะเขาเรียกว่าฝ่อได้นะเพื่อนๆ ผ่าใหญ่ไปเลยครับ ถ้าเราไม่ได้ขายชิ้นตานะถ้าเราไม่ได้ขายชิ้นตาผ่าใหญ่ไปเลยครับ เพราะผมก็ไม่ได้ขายแล้วนะชิ้นตาเพราะว่าราคามันลงเยอะนะฮะเจ้า บอนสีชายชล ขายเป็นต้นดีกว่าครับ เพาะไว้เรื่อยๆครับ พอดีโรงเรือนว่างครับทำโรงเรือนอีก5โรงนะตอนนี้ว่างนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทิ้งไว้15 นาทีครับเพื่อนๆนะ15 นาที ระหว่างที่รอเดี๋ยวผมขออนุญาตมาผสม วัสดุ ชำนะครับในนี้นะในแบบใสนะเพื่อนๆก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับคลิปผสมนี้ก็อย่างเหมือนเดิมทุกคลิปเลยนะครับที่ผมทำ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราแช่น้ำยาไว้แล้วเนี่ยบางคนเขาจะเอาไปตากให้แห้งก่อนนะเพื่อนๆนะ แล้วแต่นะครับอันนี้ผมจะไม่ตากให้แห้งนะครับเพื่อนๆผมจะเอามาปลูกเลยนะเพื่อนๆนะ ก็ปลูกได้เหมือนกันครับไม่มีปัญหาครับ ปลูกนะครับปลูกก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆวางไว้เลย เรียงไว้ฮะ เพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะได้นี่ฮะชายชลทั้งสองอันไอ้เจ้าตัวนี้นี่คือ แดงสวยนะครับแดงแบบยันก้านเลยนะไอ้ตัวนี้ก็แดงเหมือนกันครับแต่ไม่ได้ลงก้านแต่แดงสวยนะครับเพื่อนๆได้สองอันครับ นี่ฮะ ครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะ ครับก่อนอื่นก็ก่อนจบคลิปก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมเหมือนเดิมครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ